เอาเงินมาทำช่อ
เอาเงินมาทำนั่นเหรอ
มีอะไรไหมครับ
อืม
มีอะไรไหม มีอะไรไหม มีอะไรไหม
เป็นไง
เคยดูอยู่แต่ไม่ได้ทำ
มีอะไรครับ
ตอนนี้เขากำลังจะทำการ
อ๋อ ไอ้ช่อดอกไม้เป็นเอาเงินทำเป็น
ไปทำ
อ๋อ
ไปทำเป็นไหม
แต่ สมมติว่าเราซื้อ1,000ก็จะเป็นประมาณ1,500หรือ1,300
เจ้าทุบเหตุ
ใช่
ทำไหม
เงิน1,000เขาใส่มาอย่างนี้แต่เขาคิดค่าทำอีก500หรือ300อย่างเงี้ย
แล้วแต่เหมือนภาพเหรียญนั่นแหละ
ใช่ แล้วเงินมันก็แกะใช้ได้
โอเคครับคลิปนี้
ร้อยละ 150ร้อยละอะไรก็
คืนปกติ
อ้าว
ไม่ต้องติดกาวเอา
ครับผมไปต่อกันนะครับพี่น้องก็เลาะนะพี่น้องนะ
เอา
<laughs> เหตุการณ์ปกติเหตุการณ์ปกติ
ปกติดีนะฮะ จ่าเอ็ม
ครับ
เห็นตุ่นยัง
ฮะ
เห็นอ้นยัง เคยเห็นไหมอ้น
ใช่
ตัวอ้นเคยเห็นไหม
ฮะฮะ
ไม่เคยเดี๋ยวพาจ่าเอ็มไป
อยู่ไสไปเบิ่งอยู่ไส
ขโมย ขโมยดูอ้น ฮะ
เอ้าเพิ่นตื่นแล้วบ่จั่งใด
ตื่นไม่ตื่นก็มาเลย เรามาดูเฉยๆมา
<laughs>
เดี๋ยวพาจ่าเอ็มนะฮะ มาดูของแปลกๆนะครับพี่น้อง นี่ไง โอ้โห
เอ้า คือหนูแท้
ฮะ
หนูบ่เนี่ย
อ้นอ้น <laughs>
ชื่ออ้วน
อ้น
อืม หนูเด้อวะ
ตัวอ้นตัวอ้น
อ้วนๆนี่
อ้วนดี
คือหนูแฮมสเตอร์นี่
น่ะ ไม่ใช่หนู
อืม กินอ้อยบ่
มันกินอ้อยกินอ้อยกินไม้ไผ่
ผู้ ผัวเมียเนาะ
แมน
อืม
แพ้เลยนี่ ยังปกติดีเนาะ
ปกติปกติ
โอเคครับ เดี๋ยวเราไปสอบถามในโพธิกันนะฮะ ก็มีประเด็น เรื่องอะไรล่ะ ตอนนี้ไม่รู้ว่า
<laughs> ในบ่อยู่ในบ่อยู่อยู่บ่
ไม่อยู่ ในออกไปไหน
ถามแดจังแดจัง แดจังอยู่อยู่
น่าจะรู้
เอารถไฟฟ้าอยู่อยู่
เอ้า รถไฟฟ้าอยู่ อ้าว
สีใดสีเหลืองวะเนี่ย
สีเหลืองเลย
โอ้
สีเหลืองสีเหลือง
หัวหน้าทีมครับ
เป็นบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ วันนี้พวกเราก็เตรียมตัว ทุกคนนะครับ วันนี้น่าจะสนุก
สนุกสนุกแน่นอน รถแห่พร้อม
มีรถแห่ด้วย
รถแห่ด้วยครับ จานจอยจานจอย จานจอยแสงจันทร์นะครับจากอำเภอเต่างอยนะครับ
สวยเลยนะพี่น้อง อ้าว ที่ไหนนี่ใช่ไหน
โอ้ได้เสียงงามแท้
โอ้
เบอร์ใดเนี่ย
ธรรมดาที่ไหนนี่
เบอร์ใดเนี่ย
XL free size
เบอร์ M มีป่ะเบอร์ M มีป่ะ
free size
เบอร์ M ไหม
บ่มีมันเป็น
บ่
free size เลย
แจกบ่เนี่ย
บ่แล้วให้เฉพาะข่อย
บ่เพิ่นสิเอามาแจกในงานบ่
ของแถม
อ๋อแถมในโปร
โปรโมชั่น
ใช่
โอ้งามงามงาม
ของเขาเลยสะ
มันสิมีของเจ้าเจ้าก็ซื้อโปรบันตีเจ้าจังได๋
อ๋อ
มื้อเช้าบ่ได้ใส่เสื้อตัวนี้เด้ เปลี่ยนไวคัก
ข่อยบ่มีเพิ่นก็เลยให้ตัวนี้บ่มีเสือเขียว
อืม
ข่อยเอาก็ ประธานบริษัทก็ต้องได้ใส่ล่ะ
นี
โอ่้ยเนาะ
ธรรมดาที่ไหน
งามงามงาม
นี่นะแค่นี้ก็
นี่
งามงามงาม
กล่าวหาผมบอก ข้างหลังบ่มีแต่ข้างหลัง
อืม
ข้างหน้านี่ก็รู้เรื่องกระเบื้องเล่าวแล้ว
ทางนี้ก็ แจ๋วแล้วนี่ บ่ถ้ามันสกรีนมันสิย่นนะจั่งซี้นะ นี่เป็นรอยย่น
นั่นนี่ปักเอาเลยนี่
เนี่ยนี่ปักอยู่คงทน
บ่มีเลยบ่มีหลอก
แถมกับโปรแม่นบ่
โปรโมชั่นครับโปร
นี่ครับอย่าลืมนะครับ TV Skin
ท้าลมร้อน
กี่บาทกี่บาท
โปร
สอบถามมาทางแอดมินเลย
เดี๋ยววันนี้ น้ำข่อยก็มีแต่ข่อยลืมข่อยเป็นคนเฮ็ดแต่ข่อยลืม <laughs> มันหลายอันหมดมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
หลายโปรเนาะ
ครับผม
เพราะว่าเราจะจัดโปรใส่แบบ เทศกาล ต่างๆ ตลอดนะครับมีโปรโมชั่นให้ FC ได้เลือก ซื้อเลือกใช้นะครับผมกับบริษัท
ฮะ
มนโอมโฮมซับนะครับ
ก็ได้ใช่ก็ได้
ของลุงพลป้าแตนแฟมิลี่นะครับ
ใช่ก็ได้คือกัน
โอ้มีคนอยากได้เสื้อไว้แบบนี้
เสื้อยัง
เพิ่นว่าอยากอิหยังก็
มันว่าบ่ใส่เสื้อสีชมพูบ่
อ๋อ เพิ่นก็สีชมพู โอ้ย นักกีฬาตัวเนี่ยหมวดเพื่อนเนี่ย
ธรรมดาที่ไหน
อัปเดตล่าสุดนะครับ หน้าบ้านลุงนะครับผม เดี๋ยวไปดู บรรยากาศที่ ปู่ปาริจิตนะครับ ลานองค์ปู่ปาริจิต เป็นบรรยากาศเช้าๆนะครับ รถเมฆสอรี่นะครับ เราติดตามนะครับ FC ห้ามพลาดนะครับวันนี้กิจกรรมสนุกๆนะครับของลุงพลป้าแตนนะครับกับงานมิทติ้งแฟนคลับลุงพลป้าแตนครั้งที่1นะครับ มีเซอร์ไพรส์แน่นอนหลายอย่าง เอาเซอร์ไพรส์อะไรครับนู่นนี่หอบอะไรมาถุงใหญ่ๆ
นะครับสำหรับใครที่อยากได้เสื้อ้นะครับใครที่อยากได้เสื้อนะครับ
โอ
โปรท้าลมร้อนนะครับผม
อ๋อ เราจะจัดโปรวันนี้นะ
ใช่
สั่งเข้ามาเลยนะครับเดี๋ยวนู้ เสื้อลายเดียวกันใช่ไหมเนี่ย
ลายเดียวกันหมดครับ free size
โอ้
ไหนยังไม่รู้เลย
นี่นะครับเป็นตัวนี้เลยนะครับ
นี่แหละตัวนี้แหละ
อยู่ไซส์
มีแบบนี้เลยใช่ไหม
แถมกับโปรท้าลมร้อนนะครับ
โอ้ท้าลมร้อน
เดี๋ยวเราจะจัดวันนี้นะครับ
เอาโชว์หน่อยบาวนุ
เบอร์ M
นี่ไม่ใช่เบอร์ M เบอร์ไซส์ B C free size
free size ครับผม
อ๋อ free size เลยเหรอ
free size คือใส่ได้ทุกคน
อ๋อ
free size ก็คล้ายๆกับเบอร์ L อ่ะ
อ้าวแล้วผมจะใส่ได้ไหมเนี่ย
XL นี่น้ำข่อย
บ่
ผมมี 2XL
XL เบิด
2XL มีบอลนุ
เขาก็ยังว่า free size
Free size free size
เออ
หนึ่งเอ้ยสองถุงใหญ่ๆนะเมื่อกี้
มาพี่มายกพี่ใจ
สองถุงใหญ่ๆ
ยกต่อยก่อน
นี่นะครับ
โปรท้าลมร้อนนี่ดิ
โปรท้าลมร้อนนะครับ
ตัวหนึ่ง ครีมบวก
โปรท้าลมร้อนครีมบวก ครีมอาบน้ำ
เจลน้ำ
เจลอาบน้ำแถมเสื้อนะครับผม 1,300 บาท โปรท้าลมร้อนที่2นะครับนี่นะครับ ลดหนักจัดเต็ม 1,320 บาทนะครับโอ้เสื้อสวยครับสวยจริงๆนะครับนี่ครับ
นี่ เบิ่งซองอย่างในหุ่นนี่
ทั้งหมด4โปรนะครับวันนี้ใช่ไหม
อืม
เอ้าอันนี้เดี๋ยว
นี่โปรใหญ่นี่นะ
อ๋อนี่โปรใหญ่ 2,600 บาทนะครับ ดูนะครับ โอ้ได้แก้วพร้อม
แก้วเช็คนี่นี่นี่ ไปเดี๋ยวขึ้นรถเฮา นี่ไว้นี่ก่อน
นุ เออ อย่าไปกดดับแล้วล่ะ
นี่ครับ หนักไปเลยนี่ ในนี้มีอะไร
ไม่บอกไม่บอก
โอ้เอาไว้เซอร์ไพรส์โอ้หนักขนาดนั้นพี่น้องก็ต้องใช้2 คนยก
ยังไหมยังไหม ถ้าจะไปแสงเราโอ้ มีเซอร์ไพรส์นะครับงานนี้
โอ้โห
FC ห้ามพลาดนะครับลังใหญ่ๆนะครับ
อันนี้คือของเซอร์ไพรส์เราบอกไม่ได้นะครับ
เช็คครับเช็ค
เขาต้องใช้2 คนยกนะแสดงว่าหนักมากแสดงว่าข้างในนี้น่าจะมี
เอาขึ้นรถแล้วคือเบาเถอะสัน
หนักอยู่ โอเคนะครับผมขอบคุณลุงตุมตาม
ครับผม
สเตชันนะครับ
ขอบคุณมากครับนายเอ็มนะฮะฝากด้วยนะครับ
เอา ครับเรื่องไหนมา
ยัง
ครับ
ขวาทับซ้ายซ้ายทับขวา แก้ว ครับลังใหญ่
แล้ว